สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของเอดดาพารวยทุกท่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้เอดดาพารวยก็ได้เดินทางมาที่วัดกุดแห่นะคะ ค่ะ ก็จะมาส่องหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกับทางช่องของเอดาพารวยด้วยนะคะ
ก็รออยู่ก็อยากจะได้อยู่นะครับ ถ้า พ่อปึ๊บฝากให้ เอฟ ซี มาติดตามช่องฝนพารวยเยอะๆหน่อยครับพูดให้หน่อยครับ
ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับ
ดำเนินการกดไลค์กดแชร์ให้ผลพารวยด้วยเด้อ
ครับ
เพราะท่านขยันทำงานแล้วก็มาเอาเลขวัดกุดแห่ไปให้ เอฟ ซี
ครับ
เอฟ ซี คนไหนต้องการซื้อเลขก็เชิญเลยเด้อ
ครับ เสี่ยงโชคนะพ่อนะครับ
อืม
อ่าเสี่ยงโชคน้ำกันนะครับ
ส่วนใหญ่ เอฟ ซี จะเป็นคนจังหวัดอะไร
ส่วนใหญ่ก็เป็นคน
นี่ค่ะ ก็
บ้านแดงเอง
จังหวัดอุดรธานี
เป็นจอมปลวกภายในวัดกุดแห่นะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอสก็จะส่องนะคะ ว่าจะมีแนวทางตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี กันบ้างนะคะ
ภายใน บริเวณวัดนะครับเนาะ แต่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อน้ำต้นไม้นะครับ
มีพระสงฆ์กำลังตัดใบไม้อยู่ลูก
ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะพาไปชมบรรยากาศรอบนอกกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูไปชมแนวทางกันนะคะ
ของน้องดาพารวยร่ำรวยกับเลขวัดกุดแห่ได้ครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออ เอฟ ซี ทั้งหลาย ท่านที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็สามารถเปิดดูได้
ค่ะ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องดาพารวยด้วย
จ้าขอบคุณค่ะ
น้องดาพารวยขยันไปเอาเลขถึงนครราชสีมานู่นน่ะ
ค่ะ
คุ้มไหมล่ะ
<laughs> ไม่คุ้มแต่ต้องทำเพื่อ เอฟ ซี ค่ะพ่อปื๊ด
เหรอ
ค่ะเพื่อ
เอฟซี
เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดูจอมปลวกอีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะ เห็นบอกว่าอยู่ข้างกำแพงรั้วนะคะ ค่ะ ก็ตามทางช่องมาได้เลยนะคะ
ผมฝันว่ามีคนยื่นใบไม้ให้
โอ้เป็น
ให้สามตัวแต่เห็นเป็นเป็น
เป็นผู้หญิงผู้ชายคะที่ยื่นใบไม้ให้
ไม่เห็นแต่เห็นเป็นใบไม้ครับแต่
เห็นเป็นใบไม้
ตอนแรกเห็นเป็นสามตัวทีนี้เห็นเป็นเป็นเป็นสี่สามตัวเดียว
เป็นสี่สามใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ ครับ
เป็นสี่สาม ขับรถให้กับพระอาจารย์ใช่ไหมคะโอ้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น คนขับรถให้กับพระอาจารย์ที่วัดกุดแห่นะคะ ก็ได้ฝันว่ามีคนเอาใบไม้ยื่นให้ ในมือใช่ไหมคะ ยื่นให้ในมือแต่ คุณพี่เห็นเป็นเลขสี่สามใช่ไหมคะ โอ้นี่ก็เป็นแนวทางของคุณพี่นะคะ เป็นความฝันนะคะ ที่คุณพี่ท่าน ได้เล่าให้ทางเอสได้ฟังนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ เอฟ ซี ได้นะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปส่องดู เลขตรงจอมปลวกกันต่อนะคะ
เอาใบไม้ให้
โอ้เห็นคนเอาใบไม้ให้นะครับเนาะ
ครับที่แรกเห็นเป็นเป็นเป็นสามตัว แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเหลือสองตัว
อ๋อตัวไหนแน่เนาะครับพ่อที่ว่า
เป็นเป็นสี่สาม
ฮะ
สี่สามครับ
เห็นสี่สามเอ้าเมื่อกี้นี่แอดมินก็เห็นอยู่ จอมปลวกเป็นสามสองเนาะ
อ๋อครับ
โอ้ก็มีเลขสามตัวเดียวกันเนาะแต่ว่าพี่ฝันเห็นสี่สามพอดี โอ้นี่นะครับกัน
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่นครับ
อ๋อพี่แม่นเนาะ
ชื่อแมนที่ขับรถให้กับพระอาจารย์ใช่ไหม
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมานะคะ
มาตั้ง
อ๋อพี่แม่นเพิ่น
เก้าวัดนี้ครับ
โอ้เพิ่งมาที่วัดนี้ก็เลยฝันดีเลยนะคะ
อ๋อนะครับ อ๋อก็คือก็คือมาครับรถให้พระอาจารย์นะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้กลับมานอนนอนวัดนี่ได้จักมื้อแล้วครับ
เก้าเก้าวัน
ได้เก้ามื้อแล้วนะครับ
เก้า
โอ้มานอนนอน
เก้าวันแล้วก็เลขสี่สามเก้าสี่สามพอดีเลย
มานอนอยู่วัดได้เก้ามื้อแล้วก็เลย
ครับ
ค่ะ
ฝันเนาะฝันอยู่วัดนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่นะครับพี่แม่นนะครับคนขับรถให้พระอาจารย์นะครับเนาะก็มาใหม่นะครับเนาะเป็นก็มาจากไสนะครับกรุงเทพบ่ครับ
โอ้เป็นเลขฝันนะคะ
อุดรคำชะโนดแถว้คำชะโนดนี่ครับ
โอ มาจาก คำชะโนดเนาะ
โอ้ มาจากคำชะโนดนะคะ
สายบุญจากคำชะโนดนะครับ มา นอนอยู่วัดนะครับเนาะวัดกุดแฮกับมาขับรถให้พระอาจารย์นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นกับฝันได้เลขเนี่ยก็ครับ
สี่สามครับ
สี่สาม
สี่สามมานอนแล้วเก้าคืน
สี่สาม มานอนแล้วเก้าขึ้นนะครับ
แล้วก็ฝันเห็นคนเอาใบไม้ใส่มือให้
ครับ
แล้วคุณพี่แมนก็เห็นเป็นเลขสี่สาม
สี่สามนะครับ
แต่ทางช่องเอดมินขอตีเป็นเก้าสี่สามนะคะ
นะครับอาจจะเป็นเก้าสี่สามก็ได้เนาะพี่แม่นเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ซึ่งที่เมื่อกี้นี่กระเบื้องอยุจอมปลวกก็เห็น นะครับ เห็นสองสามนะครับ เห็นสองสามเห็น
อืม
อืม
เห็นเจ็ดนะครับเจ็ดสามนะครับโอ้นะครับกับมีสามคือกันนะครับเนาะ
อืมเห็นเป็นเจ็ดสาม จ้ะยังไงก็ไป ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเอดดาขอส่องจอมปลวกให้
อ่าก็ ขอบคุณนะครับพี่แม่นที่ให้แนวทางนะครับเนาะ
ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ผู้สาวคนหลายบาท
อืม
ใส่ของของ
ค่ะเดี๋ยวเอสจะพาไป ดูเลขนะคะ หรือแนวทางนะคะ เห็นทางวัด ก็ได้เขียน ไว้บนกระดานนะคะ เดี๋ยวเอสมิงจะพาไปส่องนะคะ ว่าจะมี แนวทางตัวไหนนะคะ อยู่บนกระดานนะคะ เพราะว่า ท่านก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนะคะ ค่ะยังไงก็ตามทางช่องไปดูไปส่องกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่วัดกุดแห่ก็ได้เขียนใส่กระดานไว้ให้ชมนะคะ ค่ะก็เป็นต่องวดนะคะ ต่องวดก็เป็นวันที่สิบหก เดือนสิบสองพศหกสี่นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นสามห้าหนึ่งค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเอดาพารวยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ